Hello. Is that?
Pass, you want a map?
I do. Yeah, we live right next door to Brown County State Park,
Uh-huh.
but we just decided that we were gonna come here and see
Oh, yeah.
what kind of trouble we could get into here.
Trail three is our number one.
Um, you're what?
Our number one trail is Trail three.
Trail three.
Mm-hmm.
What, what a setting.
Yeah.
I think that
We live in a eighteen forties log cabin.
Wow.
Oh my goodness.
We tore it down and then had it rebuilt.
Well, that's neat.
Oh wow.
มอมอ See you this side Papa. <laughs> It's a big. You think how old?
Yeah, maybe four hundred years old.
Wow, over there too, you see big. เวลาที่เรามาเที่ยวที่ State Park นะคะ อย่างหนึ่งที่จะต้องเตรียมเลยก็คือสเปรย์ฉีดป้องกันพวกแมลงต่างๆ แล้วก็จะมียุงเยอะมาก แล้วก็เตรียมน้ำดื่มค่ะ ขึ้นอยู่กับระยะทางเนาะ ถ้าสมมติว่าเราเดินไกลก็อาจจะเตรียมสักสองขวด แต่ถ้าไม่ไกลก็นิดหน่อย แล้วก็ถ้าบางคนชอบขนมขบเคี้ยวก็อาจจะแบบเอาถั่วอะไรเงี้ยพวก snack มาด้วยเนาะ ก็คือแนะนำให้ทุกคนนำมาด้วย เวลาเหนื่อยก็จะได้นั่งพัก แล้วก็ค่อยไปต่อ
How's it going?
Good, how are you?
อื ม
Not too bad.
Can't stop to see the gnats are bad.
Huh. Well, when you get in the woods, they won't be bad, I don't think.
Oh, they still have the some water, but very low water. Hello, hello. วันนี้เราก็มาเที่ยวกันที่ State Park ที่ชื่อว่า Turkey หรือว่าไก่งวง State Park นะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินข้ามสะพานเชือก ไม่ใช่เชือกสิ เขาต้องเรียกอะไรนะ สะพานแขวน โอ้ยธรรมชาติมากๆเลย ว้าว สวยสวยอืม ความรู้สึกเวลาเดินแล้วมันยวบยวบแบบ
Water's pretty low.
อันนี้ก็เป็นจุดแรกที่เราสองคนลงมาลองเดินก่อนนะคะ มันก็จะมีเส้นทางระยะที่แตกต่างกันไป ตามแผนที่ที่ทอดดูเลย ก็จะมีทั้งระยะ ใกล้ระยะไกล
Suspension bridge. Up,
นี่
up to ten, over, up here, down these steps, and back here again.
Like a circle.
Yeah.
มันจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด เส้นทางใน State Park ที่นี่ แต่ระยะทางมันก็จะใกล้ๆ ไม่ได้ไกลมาก ไกลสุดก็ประมาณ ห้าไมล์อะค่ะ ห้าไมล์ก็ประมาณ แปด กิโลได้
I see it everywhere.
อืม It's boy. <laughs>
Over to your pool mine.
บางคนก็มาแกะสลักชื่อเอาไว้ ดูดูโหธรรมชาติมาก ตอนเดินมาจะรู้สึกแบบร้อนๆ แต่พอเดินเข้ามาใต้ต้นไม้เยอะๆ มันก็จะมีความชื้น อากาศก็จะแบบดาวลง อุณหภูมิก็จะตกลงเรื่อยๆ แล้วก็จะรู้สึกเย็น ทอดเดินนำหน้าไปแล้ว อันนี้เป็นการมาครั้งแรกของเราสองคนเลยค่ะ ขับรถจากบ้านมาก็ประมาณสองชั่วโมง สวยอะ หินสวยมาก Papa, you see this one?
Yeah, it's cool.
มันเหมือนกับไม่มีอะไรเกาะแล้วนะคะ เหมือนพร้อมที่จะแบบโค่นลงมาเลยอะ ดูดิ สวยมากเลย เห็นพวกมอสเยอะมาก แล้วก็พวก เอ่อ ลำธารเล็กๆ โอ้โห สวยอะ สวยอะ สวยสวย ไม่รู้จะพูดยังไงนอกจากคำว่าสวยสวยเลย ดูนก ดูนก โอ้นหมุนให้ดู สามร้อยหกสิบ องศา Thank you so much for bringing me come here.
Beautiful, huh?
Yeah, beautiful. Different Brown County State Park
Mm-hmm.
is a different. Amazing uh, about the big rock, you see.
Oh, yeah.
And I want to know about the tree, how long they will fail, they will fall, you know.
Fabulous.
Oh.
Feel that cold air?
Yeah, cool. Uh, that means you lie to me. You say keep walking and then it's uh, feel warm up. Hey, my friend. Hey, hey, squirrel. You see? นี่นี่นี่
Yeah.
Hey, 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 I saw you see me. <laughs>
This is his house.
ทอดเคยมาที่นี่เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว แต่สำหรับอ้อยก็คือเป็นการมาครั้งแรก Papa is the same or different twenty-five years ago you been here?
About the same.
Are you sure you do remember?
Yeah. It's nice.
อือฮึโอ้ย big rock อะบ๊า
Yeah. Huge.
This is like a boat shape. คนอเมริกันเวลาที่เขามีเวลาว่าง เขาจะชอบเดินเล่นใน state park เป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่ามันก็จะมีกิจกรรมอะไรให้ทำมากมาย อย่างเช่น hiking หรือว่าถ้าช่วงที่น้ำเยอะๆก็จะมีการพายคายัก หรือว่าปั่นอะไรนะ เสือภูเขา โอ้ยสวยอะ ชอบได้ยินเสียง น้ำหยดอะ แต๊ก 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 นี่พาดู มันค่อยๆหยดหยดอ่ะ ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวเดินเข้ามากันเรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้วันจันทร์ด้วยนะ แต่ก็ยังมีคนมาเที่ยวที่ เอ่อ State Park หลายครอบครัวอยู่เหมือนกัน ทอดยืนรออ้อยทางนู้นเลยค่ะ ก็ต้องทำใจนะ มากับคุณภรรยาชอบถ่ายรูป ดูความกว้างใหญ่นะคะ ของหินน่ะ แล้วก็สถานที่มันเขียวไปหมดเลย ที่อเมริกา state park อะเยอะมากขอบอก แต่ละรัฐนี่แบบเที่ยวกันไม่หวัดไม่ไหวเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเรามีการ์ดที่เป็น state park ของรัฐ indiana เราก็สามารถเข้าได้ฟรีทั่วทั้งรัฐเลยนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีการ์ดเราก็ต้องจ่ายในแต่ละครั้งที่เราเข้า state park ค่ะ ฉะนั้นจ่ายเป็นรายปี state park card คุ้มค่า Feel cool ปะ
Yeah.
Do you want wear long sleeve?
A lot of mosquitoes back there.
Yep. And some bug. This is only one way เหรอ Dad?
Yeah, good.
ไม่รู้ว่ามันจะลื่นไหมอ่ะ You think slippery?
Not yet, but probably.
What? How you feel?
Yeah, feels pretty good.
The end. I think it's a nothingอะ babe. เราไม่รู้ว่าข้างหน้ามีอะไรหรือเปล่า เราก็จะพยายามเดินไป You see something there? Nothing.
Bed, something.
<laughs>
Something.
I don't want my shoe wet. It's cold.
Come on.
Come on.
You have to go like this.
I have
Yeah.
GoPro. I have big camera. I have phone. Telephone. <laughs> อ่ะ
Want me to carry something? Check, always check first. You don't want to slip.
โอ้
Okay.
เออแปลกอ่ะ มันไม่มีตะไคร่ขึ้นหินอันเนี้ย มันก็เลยทำให้เดินง่าย Left or go straight?
Right.
Wow.
About here's where it should. We went right here.
Oh oh.
You're gonna slip.
And how they walk ah? They walk this way oh.
You gotta put a leg on each side.
Bring me no plan because you try to kill me.
Be careful here.
Yeah, yeah. Papa.
All right.
ผู้ที่ดีไซน์เส้นทาง
Hold on.
เหนื่อยมาก เลือกแต่เส้นทางที่ลำบาก
We gotta go that way.
ก็คุยกับทอดว่าทำไมนักท่องเที่ยวคนอื่นเขาไม่เดินตามเรามาเลย เส้นทางนี้มีแค่เราสองคนค่ะ และทางเดินง่ายๆ เพราะคุณก็ไม่เดิน ก็จะต้องแบบดีไซน์ให้มันยากเข้าไป โอ้ย เละตุ่มเป๊ะ มันจะเห็นมอสเยอะมาก ชอบจริงๆเลยอะ แผ่นหิน ก้อนหินใหญ่มาก ร่มรื่น และตอนนี้พอเราเดินมาเจอแสงแดด เราก็จะรู้สึกอากาศมันอบอุ่นขึ้นมาเลยค่ะ ไอความรู้สึกแบบเย็นๆมันจะหายไปเลย มันจะรู้สึกอีกทีหนึ่งก็เวลาที่เราเดินเข้ามาอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ดูชั้นหินสิ โห เราก็ต้องเดินขึ้นบันไดด้วย Hi.
Hi.
You feel good?
Yep.
Feel okay?
I'm okay.
I'm not okay.
Climbing, climbing.
Yeah. ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าเผาผลาญไปกี่แคลอรี่แล้ว เดินมาสักระยะไม่ได้เหนื่อยนะ แต่มาเริ่มเหนื่อยก็ไอตอนที่เดินขึ้นสะพานลงสะพานเนี่ยแหละ ให้ดูเลยค่ะ ไม่หมด ยังไม่หมด <laughs> มีให้เดินเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้โห อยากจะบอกว่ามันฆ่าคนชัดๆเลย หลังจากที่เราเดินผ่านน้ำตกเล็กๆ เราก็มาถึงทางเดินที่เป็นธรรมชาติ แบบนี้ เหมือนกับว่าต้นไม้ยืนตายแล้วเนี่ย ต้นเนี้ย แล้วก็เหมือนกับว่าน่าจะเคยโดนฟ้าผ่า
Stay out of the weeds. You don't know what's poisonous.
Tired, right?
A little bit.
<laughs> โอ้โอ
Ladder.
อันนี้ก็จะเป็นสะพานที่เราจะต้องไต่ลงไป
Better put that up.
ฮะ
Better put that up. You be careful. There's places in for your feet.
อือฮะ
You can feel 'em as you go down. Okay?
Yep. ตอนนี้ฝนก็ตกด้วย
Don't go down yet. I wanna take a picture, okay?
Say again.
Don't go down yet.
สะพานลิง บันไดไม่ใช่สะพานลิงดิ เออต้องบอกว่าบันไดลิง บันไดลิงอันเนี้ยเขาดูดีเขาทำดีนะ เพราะว่าเขาคัดให้มันเป็นไอ้เนี่ย เป็นร่อง
We're not done with ladders.
เห็นไหมคะ เป็นร่องมันก็จะง่ายในการที่ปีน ไป
See that? We gotta go that way. You see,
ฮะ
we gotta go that way. You see the ladder?
Yeah ถ้าบอกกับอ้อยว่าเราจะต้องเดินไปเลขสามนะคะ ที่มันมีลูกศร ก็คือเราต้องไปตรงนู้นอีกข้างล่าง บันไดลิง จริงหรือนี่
See, we're right here.
อ่าฮะ first one
We're right here where the ladders are.
อ่า
And then it'll take us down, and then we go around to the suspension bridge. Okay. You're gonna need both hands.
เห็นไหมคะตรงนั้น
Babe, you're gonna need both hands.
เหยียบต้นไม้โค่นนะคะ ขวางทางที่เราจะต้องเดินไป คราวนี้เราก็เดินไปกันไม่ได้ เราก็จะต้องใช้วิธีบันไดลิงเท่านั้น
Uh,
Right. <laughs>
อ่า
We'll let them go ahead.
Yeah.
We're, we're slower.
<laughs> เวลาที่เรามาเที่ยวหรือมาเดินใน trail นะคะ เขาก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้บอก ก็คือเส้นทาง อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางของ trail หมายเลขสาม ลูกศรก็คือไปทางนี้หรือจะกลับทางนี้ก็ได้ค่ะ ก็ใครที่เดิน trail ก็จะต้องสังเกตสัญลักษณ์แบบนี้นะ กันหลง หลังจากที่เรามีแผนที่แล้วอ่ะ เราก็ต้องเรียนรู้สัญลักษณ์ในเส้นทางธรรมชาติ ตัวอะไร What is is on the top? Oh, <laughs> you want poop? โอ้โห ศิลปะบนก้อนหิน
Well, it looks like you guys survived another hiking adventure.
Yeah, I still think that one part of Trail three is dangerous where you have to get up, up those steps.
Well, I think a few, a few areas could be dangerous if you're not.
Yeah.
That ladder. All those bats.
She started the chill out and closer to the bed.
I think she's, oh man, look how close she is. Oh. Oh, look at that.
She move back.
Oh, look, babe, look.
She don't know.
Well, they didn't like her coming around, did they?
Maybe the bat poop poop. Wow, allow her. Oh wow.
She doesn't seem to care.
She don't know, babe. She think it's a bird.
Oh, look at them all. Man, they're fast.
On the way back.
Hard to believe I once saw kids jumping off this bridge. They wouldn't do it today.
แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับกันแล้วนะคะ ทริปสั้นๆวันนี้สนุกมาก ได้เห็นอะไรสวยๆงามๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อน อันนี้ก็จะเป็นค้างคาวที่เห็นบินอยู่ อาศัยอยู่ใต้โขดหิน
Look at all those birds over there, Mom.
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป
They're bats. Yeah, they're bats.
คลิปนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีจ้า
Hanging up.